ช่อง สยองสามร้อยหกสิบห้าวัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ ก่อนผมจะเล่าขออธิบายก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ค่อนข้างยาวมีทั้งหมดสามสิบตอนเรื่องเงาเสือสยองแห่งรัตติกาล จอมพลกำลังตรวจเอกสารกองโตบนโต๊ะไม้มะค่าขัดมันภายในห้องทำงานขนาดกระทัดรัดซึ่งตั้งอยู่ ไม่ห่างจากประตูใหญ่เปิดเข้าออกของตัวบ้านเขาเลยได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงเปิดประตูอย่าง ชัดเจน ชายวัยค่อนไปทางชราขมวดคิ้วเหลือบมองนาฬิกาบนผนังเกือบจะตีหนึ่งแล้ว เขาถอนหายใจโรคเก่าของจอมขวัญกำเริบอีกแล้วสินะจอมพลลุกขึ้นบิดตัวคลายเมื่อยขบ ก้าวออกจากห้องทำงานเขาพอจะมองเห็นเงาหลังในชุดนอนสีขาวของลูกสาวแวบๆก่อนที่บานประตูจะปิดลง จอมพลเปิดประตูออกด้านนอกตัวบ้านมีเพียงแสงไฟสอลัวๆสาดส่องให้ดำมาพันทาง ที่จอมขวัญเก็บมาเลี้ยงครางหินเขาเดินตามเสียงมาร่างของหญิงสาวกำลังหยุดยืนมองให้ดำพอร่างนั้นจะก้าวออกเดินต่อจอมพลก็คว้าแขนบุตรสาวแล้วหมุนร่างแบบบางของจอมขวัญหัน กลับมาแสงสลัวส่องต้องใบหน้านั้นจอมขวัญเป็นหญิงสาววัยสะพรั่งประดุจดังดอกไม้บานใน ยามเช้าผมสีดำสั้นประบ่าริมฝีปากชมพูระเรื่อเพเยอเล็กน้อย จมูกได้รูปรับกับใบหน้าคิ้วเข้มดกดำมีเพียงสิ่งเดียวที่น่าฉงน ดวงตาทั้งสองของหล่อนกลับปิดสนิทคล้ายอยู่ในห้วงหลับไหล แน่นอน หญิงสาวกำลังหลับหลับสนิทอย่างที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งพึงทำได้ บิดาของหล่อนถอนหายใจหนักหน่วงพลางเขย่าเรียกขวัญขวัญครู่เดียว ในตาด่าคล้ายกลางคืนค่อยลืมอย่าสลึมสลือขวัญเป็นอะไรหรือเปล่าลูก หญิงสาวกระพริบตาเมื่อเห็นได้ชัดว่าเป็นบิดาหล่อนก็พูดอย่างอ่อนเพลีย พ่อขวัญละเมออีกแล้วใช่ไหมจอมพลพยักหน้าพ่อเห็นขวัญเดินออกมาเลยตามมาดู ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะลูกไปนอนต่อได้แล้วแต่ทำไมครั้งนี้ขวัญรู้สึกไม่เหมือนเดิม ขวัญฝันร้ายมากเลยพ่อฝันอะไรลูกขวัญเจอบางอย่างท่ามกลางสถานที่รกร้างดำมืด ดูคล้ายจะเป็นปราสาทโบราณเก่าแก่มีบางสิ่งอาศัยอยู่ที่นั่นก่อนมันเลยหายไป เจ้าสิ่งนั้นมันหัวเราะแล้วก็พยายามจะเข้ามาหาขวัญพอดีคุณพ่อปลุกขวัญ ไม่มีอะไรหรอกลูกแค่ความฝันนะแต่มันเหมือนจริงมากเลยนะพ่อ หล่อนพูดอย่างเลื่อนลอยแล้วเจ้าสิ่งนั้นก็ยังพูดภาษาที่ขวัญไม่เคยได้ยิน แต่ขวัญกลับรู้ความหมายของประโยคเหล่านั้น ดวงจันทร์กลมโตพ้นเหลี่ยมเมฆส่องสว่างทั่วผืนพิภพ แสงจันทร์มักจะมีอาถรรพ์อย่างประหลาดต่อมนุษย์ จอมพลเงยหน้ามองวัตถุทรงกลมบนท้องฟ้าแล้วถามเบาๆมันพูดว่าอะไรล่ะขวัญ หญิงสาวตัวสั่นเล็กน้อยมันบอกว่ายังไงเราต้องได้เจอกันอีก คราวนี้มันจะไม่ปล่อยให้ขวัญหนีมันไปได้อีกแล้วจอมพลบิตาครุ่นคิดแค่ความฝัน ไม่มีอะไรหรอกลูกมาเดี๋ยวพ่อไปส่งที่ห้องนอน แล้วเขาก็ถึงจูงถึงลากบุตรสาวที่เหมือนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวผ่านบานประตูเข้าสู่ภายใน ตัวบ้านจันกลมโตถูกเมฆบดบังอีกครั้งไกลแสนไกลมีเสียงหัวเราะแผ่วแว่วลอยตามลม จอมพลกลับมานั่งประจำที่เก้าอี้ตัวเดิมเพียงแต่ว่าคราวนี้เขาวางมือทั้งสองสงบนิ่ง ก้มหัวลงจ้องมองเอกสารซึ่งตรวจเสร็จไปได้ครึ่งเดียวอย่างครุ่นคิด เปล่าเขาไม่ได้ติดใจสงสัยในเรื่องของงานแม้แต่น้อย ชายผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หวนคิดถึงอาการประหลาดที่รบกวนบุตรสาว มาเป็นเวลานานตั้งแต่ยังเด็กโรคละเมอเดินมักจะเกิดจากปัจจัยที่หลากหลายทั้งพักผ่อนน้อยหรือ แม้กระทั่งเป็นโรคและความผิดปกติบางชนิดจอมพลไม่ได้วิตกกังวลมากนักในตอนแรกเริ่ม แพทย์ที่ให้การดูแลรักษาจอมขวัญก็บอกกับเขาเองว่าไม่ให้เป็นกังวล โรคนี้จะหายไปเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผ่านมาหลายปีจนจากเด็กสาวตัวน้อยกลายเป็นหญิงสาวเต็มสาวจอมขวัญก็ยังคง ประสบกับโรคละเมอเดินของหล่อนอยู่ชายวัยใกล้ชราถอนหายใจหนักๆเขายังจำคำพูดของหมอ คนล่าสุดที่ทำการรักษาหญิงสาวได้ร่างกายจอมขวัญเป็นปกติดีทุกประการ ไม่มีความผิดปกติใดทั้งสิ้นแม้แต่หมอหนุ่มใหญ่คนนั้นก็หาสาเหตุของโรคประหลาดไม่ได้ เพียงรักษาตามอาการเท่านั้น บิดาของหญิงสาวหลับตาลงหวังผ่อนคลายสมองอันหนักอึ้งสักเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มทำงาน ต่อไปเสียงฝีเท้าหนักแต่พยายามย่องให้เบาดังขึ้นในความเงียบขนาดเข็มตกยังได้ยิน จอมพลลืมตาตะโกนออกไปกะว่าพอให้คนที่กำลังย่องผ่านห้องทำงานของเขาได้ยินไอ้ภพ เงียบไม่มีเสียงตอบรับแม้แต่เสียงฝีเท้าก็หายไปไอ้ภพ คราวนี้น้ำเสียงหนักขึ้นเจือด้วยความเกรี้ยวกราดจึงมีเสียงขานรับอ่อยๆแล้วชายหนุ่มซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่แต่ใบหน้าคลับคล้ายกับเจ้าของห้องเดินตัวรีบเข้ามานั่งสงบนิ่งอย่างสำนึกผิดอยู่ บนเก้าอี้เบื้องหน้าชายหนุ่มคนนั้นอยู่ในชุดเสื้อยืดแขนยาวสีเทาเข้มจนเกือบดำ กางเกงยีนหนาแต่รองเท้าผ้าใบเก่าคร่า ล่าสัตว์อีกละสิโทษพ่อไม่ต้องโทษต้องทออะไรทั้งนั้นแกไปล่าสัตว์มาใช่ไหม ผมแค่ไปตรวจไร่เฉยๆพ่อไอ้จืดมันรายงานว่าชอบมีหมูมาลงไร่เรา จอมพลพยักหัวงอกหนักแกก็เลยคว้าลูกซองไปส่องดูละสิผมแค่ไปดูเองพ่อ ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเฮ้อไปดูไร่สะดึกเลยนะขยันจริงลูกชายฉัน ระวังเธอสักวันพวกป่าไม้จะมาลากคอแกไปเข้าคุกแบบนี้โทษพ่อ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยผมไม่เคยข้ามเข้าไปวุ่นวายในเขตอุทยานเลย บิดาของเขาเอนหลังพิงพนักฉันละสงสัยว่าใครกันที่มันสั่งสอนให้แกชอบทำเวรทำกรรมแบบนี้ โทษเก็บคำว่าโทษของแกไว้เถอะสักวันบาปกรรมจะสนองตอบ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพ่อเออไม่ทำก็ดีแล้วแกโตแล้ว น่าจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำไม่ต้องให้ฉันมานั่งพูดสอนจอมภพนิ่งเงียบ แทบจะไม่กล้าสบตาบิดาบังเกิดเกล้าในชีวิตเคล้ากลิ่นเลือดของชายผู้ สังสมบารมีในเชิงนักเลงอย่างเขาชายหนุ่มบอกกับตัวเองในใจว่าเขายอมลงให้คนเพียงสองคน เท่านั้นหนึ่งคือบิดาผู้ให้กำเนิดสองคือน้องสาวร่วมสายเลือด ส่วนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หน้า ไหน จอมภพก็ไม่เคยหวั่นกลับยินดีเสียอีกที่บางครั้งจะมีคนหลวมตัวมาเป็นศัตรูกับเขา สร้างสีสันแดงเลือดให้ชีวิตครื้นเครงชายหนุ่มเงยหน้ามองบิดาเมื่อเห็นว่าเงียบไปนาน จอมพลเมื่อลอยพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าโรคเก่าของยายขวัญกำเริบอีกแล้ว จอมภพขมวดคิ้วแล้วน้องเป็นอะไรมากหรือเปล่าพ่อบิดาส่ายหัวไม่เป็นอะไร ดีที่พ่อเห็นก่อนไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าน้องสาวแกจะเดินไปไหนจอมภพไม่ตอบอะไร เขาเลยพูดต่อกลางค่ำกลางคืนหัดอยู่ติดบ้านบ้าง แกก็รู้ว่าน้องสาวแกไม่ปกติ ลำพังแค่คนแก่อย่างพ่ออาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงพ่อยังไม่แก่ซะหน่อยยังหล่อ จอมพลหัวเราะเบาๆโบกมือไล่บุตรชายแกจะไปไหนก็ไปพ่อจะทำงานต่อแล้ว ดึกแล้วผมว่าพ่อไปพักผ่อนเถิดอีกนิดหน้างั้นพ่อก็ดูแลตัวเองแล้วก็อย่าทำงานดึกมากนะครับ ชายหนุ่มพูดมาเป็นประโยคสุดท้ายแล้วปล่อยให้พ่อบังเกิดเกล้าจมอยู่ในห้วงคำนึงถึงโรค ประหลาดของน้องสาวรวมทั้งเอกสารกองโต จอมภพทิ้งตัวบนเตียงนุ่มทั้งที่ยังอยู่ในชุดเก่าคราบฝุ่นยังปรากฏตามแขนเสื้อและปลายกางเกง เขาถอนหายใจอย่างโล่งอกและคนยินดี วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งหมูป่าที่ล่าได้เป็นหมูโทนตัวใหญ่ยักษ์ย้าย ปืนกระบอกใหม่ที่ชัชวาลนำมาให้ลองทรงประสิทธิภาพอย่างที่เคยบอกกับเขาไว้ รอยยิ้มผุดที่มุมปากเมื่อภาพในความทรงจำย้อนกลับมา ท่ามกลางความมืดอันหนาวเหน็บของฤดูหนาวทารุณ จอมภพนั่งสับหมกอยู่บนห้างสูงจากพื้นเกือบสี่เมตร ชัชวาลสร้างไว้เมื่อตอนบ่ายคล้อยชายหนุ่มผู้เป็นประดุจดังแขนขาของจอมภพนั่ง ฟังเสียงต่างๆอย่างสงบนิ่งเขามั่นใจว่าเลือกทำเลไม่ผิด ไอ้หมูยักษ์ย้ายจะต้องผ่านทางนี้อย่างแน่นอนจากร่องรอยที่มันทำเอาไว้ บนพื้นด้านล่างในความมืดห่างออกไปราวสิบเมตรบ่อน้ำขุ่นคลักกำลัง เชื้อเชิญสัตว์ป่าผู้หิวกระหายให้มาลิ้มลองโดยที่ไม่รู้เลยว่าเพชฌฆาตสองคนกำลังรออยู่ แล้วเสียงเหยียบใบไม้แห้งก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาจากทางด่านด้านทิศตะวันตก ชัชวาลยิ้มเครียดเอื้อมมือไปสะกิดปลกผู้เป็นนายจอมภพลืมตาแล้วพยักหน้ารับรู้ ไม่มีอาการโง่หาวให้เห็นสักนิดเดียวเขาขยับตัวแผ่วเบายิ่งกว่าเสียงฝีเท้านั้นซะอีก จนกระทั่งอยู่ในท่าทางทะมัดทะแมงเสียงฝีเท้าเงียบลงแล้วยังเป็นปริศนา ทั้งคู่จึงได้เพียงแต่รอคอยแล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกคราวนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยจนกระทั่งผ่านใต้ห้าง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสัตว์ป่าตัวนั้นมุ่งตรงไปยังหนองนา เสียงนั้นเดินเดินหยุดหยุดสักพักเดียวก็มีเสียงกินน้ำดังขึ้นแทน ชัชวาลฉายไฟขึ้นยอดไม้ก่อนจะค่อยลดระดับต่ำลงจนกระทั่งเห็นหมูโทนตัวนั้นชัดเจน จอมภพยิ้มในความมืด หมูโทนผู้ไม่เกรงกลัวสิ่งใดเนื่องด้วยมั่นใจในความแข็งแกร่งและสัญชาตญาณของตัว หันกลับมานั่นเท่ากับเป็นการสร้างโอกาสอันดีงามให้แก่เขา จอมภพเล็งอย่างประณีตแล้วลั่นไกสิ้นเสียงปืน หมูยักษ์ย้ายร้องลั่นแล้วกระโจนสุดตัวก่อนจะหน้าขมกองแน่นิ่งไม่ไหวติงห่างจากจุดเดิม เกือบหนึ่งเมตรหมูป่าตัวนั้นทรหดสมคำร่ำลือที่เขาเคยได้ยินมา ด้วยความดีใจในความรู้สึกของการเป็นผู้พิชิต จอมภพจึงทำผิดธรรมเนียมพรานเขาคว้า ไฟฉายแล้วไต่ลงจากต้นประดู่ใหญ่อย่างรวดเร็วโดยไม่ฟังเสียงคำทัดทานของชัชวาล ชายหนุ่มตรงรีบไปดูผลงานของตนเอง หมูป่ายักษ์ย้ายยังคงนอนสงบนิ่งอยู่ตรงจุดเดิมเขาหันหลังกลับไปก็พอดี กับที่ชัชวาลวิ่งหน้าตื่นตามลงมาสมทบ
นายไม่ควรลงจากห้างก่อนฟ้าสางมันผิดธรรมเนียม จอมภพหัวเราะคิดมากน่าชัด ฉันแค่อยากลงมาดูไอ้หมูเวรนั่นแล้วอีกอย่างที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ป่าท้ายไร่ของเราต่างหาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควร ไม่เป็นไรน่าเขายังคงยิ้มแล้วหันกลับไปมองเหยื่อสังหาร พรุ่งนี้นายให้คนงานมาเอาไปจัดการด้วยนะฉันอยากกินผัดเผ็ดหมูป่าแกล้มเหล้า ครับนายขอบใจมากชัดตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วนี่เรากลับกันเถอะ แต่เราควรรอถึงฟ้าสางตอนนี้มันอันตรายจอมภพยังคงหัวเราะเอื่อยๆชัชวาลเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของพรานใหญ่คนหนึ่งตั้งแต่สมัยยังรุ่นรุ่น ยังไม่ได้เข้ามาทำงานที่ไร่นี้ด้วยซ้ำเขาจึงเข้าใจถึงธรรมเนียมพรานของชัชวาล ชายหนุ่มผู้เป็นนายสะพายปืนแล้วโอบไหล่คนสนิทเธอหน้าชัดไปกันเถอะ แล้วเขาก็ฉายไฟออกเดินนามชัชวาลทำตามอย่างเสียไม่ได้ นายของเขาไม่เคยเข้าใจในธรรมเนียมซึ่งสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ครั้งหรือสองครั้งที่ชัชวาลมั่นใจว่าเขาได้ยินเสียงฝีเท้าย่องตามมา ถึงแม้จะเบาขนาดไหนแต่โสตสัมผัสซึ่งเคยชินกับป่าดงก็ยังได้ยิน เขาลองฉายไฟดูก็ไม่พบสิ่งที่ปกติใดๆ
ผิดกับจอมภพชายหนุ่มแน่ใจว่าครั้งหนึ่งบริเวณแนวต้นไม้ซึ่งห่างออกไปไม่มากนัก สัตว์บางอย่างกระโจนแถวหายไปในพุ่มทึบเขาหยุดเล็กน้อยแล้วออกเดินต่อโดยไม่ได้พูดอะไร ชัชวาลมองตามอย่างสงสัยแต่เมื่อเขาไม่พูดชัชวาลก็ไม่ถาม จนกระทั่งอยู่บนรถยนต์และเส้นทางที่จะนำกลับสู่ตัวบ้านจอมภพจึงพูดขึ้น แกรู้สึกไหมว่ามีตัวอะไรสักอย่างตามเรามาชัชวาลเหลือบมองกระจกมองหลัง ความมืดเหมือนสีน้ำหมึกปกคลุมไปทั่วดวงจันทร์กลมโตซ่อนอยู่หลังม่านเมฆ ครับนายแต่อาจจะเป็นผู้ชะมดอีเห็นพวกนี้มันหากินกลางคืน จอมภพไม่ได้พูดอะไรอีกจนกระทั่งถึงบ้านแล้วเผชิญหน้ากับบิดา ชายหนุ่มดึงตัวลุกขึ้นนั่งถอดเสื้ออย่างช้าๆทบทวนและครุ่นคิดถึงสิ่งที่เจอมาในวันนี้ เขามั่นใจว่าไม่ใช่ชะมดหรืออีเห็นมันตัวใหญ่กว่านั้นหรือจะเป็นเสือ แล้วเขาก็หัวเราะให้กับความคิดนั้นพร้อมทั้งส่ายหน้าไม่มีใครเจอเสือแถวนี้มาจะยี่สิบปีแล้ว ลูกชายคนโตของบ้านเวียง เสื้อกับกางเกงไปกองอยู่มุมหนึ่งของห้องแล้วพาร่างเปลือยเปล่า เหลือเพียงฉันในก้าวเข้าสู่ห้องน้ำ
ลมวูบหนึ่งพัดผ่านเข้าห้องของหญิงสาวทางบานหน้าต่างที่เปิดอยู่จอมขวัญขยับตัว เล็กน้อยบนเตียงนอนเงาทะมึนดำมืดมาพร้อมกับสายลมปรากฏเป็นรูปร่างพล่ามัวสลับชัดเจน เงาของชายรูปร่างสูงใหญ่ทิดมนุษย์ร่างนั้นก้าวเข้ามาหมายจะแตะต้องตัวหญิงสาว แต่แล้วเหมือนมีบางอย่างรั้งไว้พร้อมทั้งฉุดกระชากกลับอย่างรุนแรงเงานั้นขึ้นไว้จึงทำให้ถอยหลังไปเพียงสองสามก้าว มันเดินหน้าขึ้นมาอีกอย่างลำบากยากเย็นแต่เหตุการณ์เหมือนเช่นเดิม ยังไม่ทันทีปลายนิ้วสั่นไหวนั้นจะถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของจอมขวัญ มันก็ถูกกระชากกลับด้วยอำนาจบางอย่างซึ่งครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิม มันถูกดูดออกทางหน้าต่างแล้ว หายไปทิ้งไว้เพียงเสียงครวญครางอย่าง ทรมานแว่วกับลมกลางคืนหญิงสาวผวาตื่นขึ้นกุมหน้าอก สีหน้าหวาดหวั่นหล่อนมองไปรอบๆด้วยดวงตาเบิกโพลง ไม่มีใครหรืออะไรทั้งนั้นเราฝันไปมันเป็นแค่ความฝัน จอมขวัญบอกกับตนเองพร้อมถอนใจเฮือกแค่ฝันเท่านั้นเอง แต่ช่างเป็นความฝันที่น่ากลัวอะไรอย่างนั้นหล่อนมองที่ตำแหน่งปลายเตียงซึ่ง ฝันเห็นเงาประหลาดหูทั้งสองยังคงได้ยินเสียงสุดท้ายของร่างประหลาดนั้น
เจ็บปวดทรมานแต่กลับมีน้ำเสียงแห่งความยินดีซ่อนอยู่หญิงสาวถอนหายใจอีกครั้ง หล่อนลุกขึ้นเดินไปปิดหน้าต่างห้องปกติจอมขวัญมักจะเปิดหน้าต่างเพื่อรับลมอยู่เสมอ แต่สำหรับคืนนี้น่ากลัวเกินกว่าที่หล่อนจะทำอย่างนั้น หญิงสาวจ้องเข้าไปในความมืดของรัตติกาลอันน่าพิศวงอย่างใจลอย แล้วหล่อนก็ได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นเป็นครั้งแรกเงาร่างเดินสี่ขากระโจนแวบหายไปหลังพุ่มไม้รก เงานั้นใหญ่เกินกว่าจะเป็นไอ้ดำหล่อนพยายามเพ่งสายตามองจนกระทั่งอ่อนใจ เมื่อแน่ใจว่ามองไม่เห็นแน่แล้วจอมขวัญพาจากหน้าต่างกลับมาทิ้งตัวลงนอนบนเตียง คืนนี้น่าประหลาดนักเงาปีศาจเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่องแต่กลับเข้าใจความฝันน่าหวาดกลัวแล้วยังโรคละเมอเดินซึ่งหายไปจากหล่อนได้เกือบหกเดือนแล้ว หญิงสาวพลิกตัวนอนหันหลังให้กับหน้าต่าง เมื่อแสงจันทร์เริ่มส่องสว่างอีกครั้งจึงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นในตาสีเหลืองแก้มแดงคู่หนึ่ง จ้องมองหล่อนจากในเงามืดบนต้นมะม่วงใหญ่ข้างบ้าน ทบ หล่อนพยายามชะเง้อคอมองไม่มีส่วนใดของร่างกายนั้นโผล่มาให้เห็นอีกได้หรือไม่ใช่หรอก ยังไม่จบนะครับรอชมตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ